สวัสดีครับต้อนรับสู่ยักษ์อยากเล่านะครับเรื่องราวในโลกของหนังนะครับเหมือนเดิมครับเล่าสู่ฟังเรียบง่ายไม่ซับซ้อนนะครับที่นี่นะครับ YakDD เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนะครับ กระแสกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลยังคงถูกพูดถึงในวงกว้างๆครับแล้วล่าสุดเนี่ยมันมีแรงกระเพื่อมเข้ามาอีกนะครับเกี่ยวข้องกับรูเบน อโมริมที่บินด่วนด้วยเจ็ตส่วนตัวเลยครับมาที่อังกฤษ มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแล้วทิศทางแนวโน้มหลายๆสื่อมองว่าอโมริมอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกแรก ของลิเวอร์พูลอีกต่อไปโอกาสมันลดน้อยลงจริงๆหรือเปล่าแล้วในมุมมองผมเป็นอย่างไรบ้างแล้วถ้าไม่ใช่อโมริมจริงๆไม่ใช่ชาบิอลอนโซจริงๆใครล่ะที่มันน่าสนใจ อ่ะเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงกันไปถือว่ามาอัปเดตในช่วงสถานการณ์ณเวลานี้เกี่ยวกับผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลในซีซั่นหน้าแล้วกันนะครับ ยี่สิบหก มกราคมครับอย่างที่ความรู้สึกของทุกคนเหมือนกันนั่นแหละนะครับช่วงเย็นๆของบ้านเราเยนคล็อปประกาศลาออกและมันก็เต็มไปด้วย ความ ชุลมุน ทางความรู้สึกนะเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่สุดท้ายทุกอย่างมันก็ผ่านมาเรื่อยๆแหละครับการแข่งขันการต่อสู้ทุกคนพยายามจะทำให้ เป็นการอำลาการจากลาที่ ที่อยู่ในความทรงจำที่ดีที่สุดสำหรับ the normal one ใช่ไหมฮะสำหรับคนธรรมดาที่แสนพิเศษอย่างนี้ครับแต่มันก็อดไม่ได้หรอกครับ เกี่ยวกับเรื่องของข่าวสาร ว่าใครล่ะ จะเข้ามาแทนที่ของเยนคล็อป ชื่อแรกก็คือชาบิอลอนโซ โรแมนติกมากครับมีผลงานที่ยอดเยี่ยมอดีตนักเตะเก่า พาเลเวอร์คูเซ่นเป็นแชมป์บุนเดสลีกาไร้พ่ายซีซั่นนี้ยังมีลุ้นแชมป์ทั้งเดเบโพคาที่เข้าชิงไปแล้วยูโรปาลีกก็เข้ารอบรองชนะเลิศไปแล้ว คาดหวังถึงการเป็นสามแชมป์และไร้พ่ายได้เลยนะครับ แต่มันก็คงเป็นการ การจับคู่ที่มันดู ดูดีเกินไปหรือเปล่า <laughs> ที่มันจะ มาแบบโหลงล็อกอะไรขนาดนั้น ซึ่งในช่วงความอึมครึมนั่นแหละครับอลอนโซก็ตัดสินใจประกาศ ว่าขออยู่ต่อที่เลเวอร์คูเซ่นนะครับงานเขายังไม่จบ เพิ่งสร้างทีมมาเพราะฉะนั้นมันต้องเดินหน้าต่อไป ถัดจากนั้นแหละครับ กระแสของรูเบน อโมริมก็เข้ามา กุนซือวัยหนุ่มของ Sporting Lisbon เข้ามาสร้างปรากฏการณ์ใหม่คว้าทุกแชมป์มาแล้วครับในประเทศโปรตุเกสทั้งแชมป์ลีกและแชมป์ฟุตบอลถ้วยปีนี้ก็พา Sporting ผลงานโดดเด่นมากๆแล้วก็มีการจับโยงต่างๆครับว่าอาเทคนิคแท็กติกระบบการเล่นอาจจะใช้หลังสามหรือหลังสี่แต่สามารถปรับจูนได้ น่าจะเป็นมิติใหม่ๆให้กับลิเวอร์พูลได้มันถึงขั้นว่าก่อนหน้านี้นะครับประมาณสัก สักเดือนที่แล้วก็ได้ครับประมาณนั้นนะว่า ลิเวอร์พูลกับอโมริมเนี่ยเจรจากันแล้ว ก่อนที่ทางสปอร์ติ้งรวมถึงอโมริมก็จะออกมาโต้แย้งแหละนะครับว่ายัง มันยังไม่มีการพูดคุยลงรายละเอียด อะไรขนาดนั้น ซึ่งถ้าเรามองในแง่ของความความเป็นจริงนะครับในแง่ของ ของการทำงานจริงๆเนี่ยอโมริมคงไม่มีเวลามากพอที่ต้องมาคุยไอ้เรื่องรายละเอียดตรงนี้เพราะว่าทุกอย่างมันยังเข้มข้นอยู่ ถ้ามองไปที่เดือนที่แล้วนะ มันยังเข้มข้นอยู่มันยังคาบเกี่ยวอยู่มันต้องมันยังต้องวิ่งไล่ตามในการคว้าแชมป์ลีกโปรตุเกส แต่พอมาถึง ล่าสุดเนี่ยนะครับ สถานการณ์ของสปอร์ติ้งดูดูผ่อนคลายมากขึ้น นำห่างสิบคะแนนเบนฟิก้า โอกาสแชมป์ลีกสูงมากจากนี้ชนะ อีกแค่สองเกมทุกอย่างก็จบแล้วครับแล้วก็ยังมีลุ้นในเกมฟุตบอลถ้วยอีกก็ค่อยว่ากันไป มันจึงมีข่าวครับว่าเฮ้ยอโมริมนั้น บินด่วนมาที่ กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ แล้วไม่ใช่มีแค่ข่าวอย่างเดียวครับ บรรดานักข่าวของโปรตุเกสครับก็ลงรูปนี้กันอโมริมรวมถึงเอเจนต์ส่วนตัวของเขาคือรูนคอสตาเนี่ยนะครับ กำลังจะเดินขึ้นเครื่องแล้วก็เพื่อบินตรงมาที่กรุงลอนดอน โดยมีข่าวว่ามีการนัดพบปะพูดคุยในเรื่องโอกาส และในเรื่อง อนาคตในการตัดสินใจ เพียงแต่ว่า ไม่ใช่ลิเวอร์พูลทีมเดียวครับ มีชื่อของเวสต์แฮมเข้ามาด้วย เวสต์แฮมเกี่ยวข้องอย่างไรครับ สถานการณ์ของเวสต์แฮมกับเดวิดมอยส์ กำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ครับสำหรับเดวิดมอยส์ แล้วทัพขุนค้อนก็กำลังมองหาเส้นทางของการเปลี่ยนแปลงแหละครับเพราะอยู่กับมอยส์มาหลายปีแล้วแล้วก็ คือไม่ใช่ว่ามอยส์ทำงานไม่ดีนะครับแต่ว่ามัน ทุกคนนะครับมันจะมีระยะเวลาที่มันถูกต้องของตัวเอง ซึ่งตรงนี้มันอาจจะ มันอาจจะหมดแล้วก็ได้เวสต์แฮมอาจจะต้องการมิติใหม่ๆหรือโอกาสใหม่ๆครับในการในการ หากุนซือคนใหม่เข้ามา แล้วก็ มีกระแสว่าเครื่องบินเจ็ตลำนี้นะฮะเครื่องบินส่วนตัวที่ไปรับอโมริมมาเนี่ย เป็นการดูแลจากของเวสต์แฮม เพื่อมาเจรจาพูดคุยกันที่กรุงลอนดอน แบบนั้นเลยครับ แล้วก็อโมริมนั้นถูกตั้งไว้ว่าเป็นเป้าหมายแรกของเวสต์แฮมถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือคนใหม่แทนที่ของเดวิดมอยส์ คาบเกี่ยวกันตรงนั้นแหละครับ The Athletic โดยเดวิดออสตินนะครับนี่ก็ ระดับตัวเทพใช่ไหมฮะแฟนๆอาร์เซนอลรู้จักดีหรือแฟนๆฟุตบอลในยุคปัจจุบันรู้จักดีอยู่แล้วครับว่าออสตินนั้นค่อนข้างจะน่าเชื่อถือได้นะครับรายงานไปในทิศทางเดียวกันครับว่าอโมริมนั้นมาที่กรุงลอนดอนจริงนะครับมาพูดคุยกับเวสต์แฮมที่แสดงตนอย่างชัดเจนครับว่าต้องการอโมริม ส่วนของลิเวอร์พูลเนี่ยก่อนหน้านี้ออสตินก็เคยรายงานเช่นกันครับว่าอโมริมอาจจะไม่ได้อยู่ในเรดาร์เบอร์แรกของลิเวอร์พูลแล้ว อยู่ใน list ความสนใจไหมใช่ครับแต่ไม่ได้ถึงขั้นว่าโอ้โหต้องเป็นคนนี้เท่านั้นยังมีตัวเลือกคนอื่นๆ ที่ยังอยู่ในขอบข่ายที่ลิเวอร์พูลนั้นสนใจ มันก็ มองภาพใหญ่ๆนะครับประจวบเหมาะว่าเออมันก็ ไปในทิศทางเดียวกันอโมริมมีข่าวกับลิเวอร์พูลก่อนใช่ครับสนใจไหมสนใจครับ แต่ยังไม่ได้เร่งเครื่องว่าเฮ้ย เคาะต้องเป็นคนนี้แต่ในระหว่างเดียวกันนั้นด้วยผลงานแบบนี้ครับการเติบโตแบบนี้อายุเพิ่งสามสิบเก้าปีกำลังจะย่างสี่สิบ และประสบความสำเร็จในลีกของโปรตุเกสมามากมายแล้ว ทำไมถึงจะปล่อยทิ้งโอกาสล่ะถ้าเกิดมันมีเข้ามานะ เข้ามาเพื่อพิสูจน์ตัวเองในลีกระดับท็อปมากขึ้น เวสต์แฮมก็เป็นหนึ่งในทีมที่กำลังต้องการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ให้ความสนใจในตัวของรูเบน อโมริมจริงๆนะครับ ผ่านไปครับก่อน รุ่งเช้า ของวันนี้นะครับรายงานล่าสุดจากฝั่งของโปรตุเกสก็คือรูเบน อโมริมรวมถึงเอเย่นต์ส่วนตัวก็คือรูนคอสตาเนี่ยกลับไปที่บ้านเกิดเรียบร้อยนะครับ แต่มีอัปเดตเพิ่มเติมก็คือทริปนี้การเดินทางนี้นะครับที่ตอนแรกบอกว่าเวสต์แฮมเป็นคนดูแลออกค่าใช้จ่ายให้เพื่อเรียกตัวไปพูดคุยเจรจา ถึงโอกาสที่จะเข้าไปเป็นกุนซือใหม่ของเวสต์แฮม ปรากฏว่าไม่ใช่ครับ ทางฝั่งของโปรตุเกสรายงานว่าเวสต์แฮมไม่ได้เป็นเป็นผู้ออกค่าเดินทางในทริปนี้ แต่ไม่ได้บอกว่าเจอหรือไม่เจอนะฮะ แต่แค่บอกว่าเฮ้ยเวสต์แฮมไม่ได้ดูแลขนาดนั้นเออไม่ได้แบบโอ้จ่ายเงินเพื่อให้อโมริมบินด่วนไปแต่ก่อนตบท้ายด้วยว่าการกลับมาเร็วแบบนี้มันอาจจะหมายถึงการเจรจาพูดคุยไม่ได้เป็นในเชิงบวกหรือเปล่า อันนี้เป็นความคิดเห็นจากทางฝั่งของสื่อโปรตุเกสนะครับ แต่ถ้าถามผมว่ามันก็ประมาณนี้แหละ คือบินด่วนมาเนี่ย สองสาม ชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะครับ จากโปรตุเกสขึ้นมาที่ที่อังกฤษ แล้วก็ถ้าคุยกันสัก ชั่วโมงสองชั่วโมงก็บินกลับมันก็ไปไปกลับได้อยู่แล้วครับเป็นเครื่องบินส่วนตัว แต่การพูดคุยในเชิงบวกหรือลบ ซึ่ง ทางสื่อของโปรตุเกสรายงานว่าไม่ได้ไม่ได้ work ขนาดนั้นเอางี้ดีกว่าการพูดคุยระหว่างอโมริมกับใครสักคนหนึ่งที่มาเจอที่อังกฤษเนี่ยมันไม่ได้ work ขนาดนั้น มันไม่ได้ ไม่ได้เป็นในเชิงบวก ซึ่งถ้าคาดการณ์กันต่อนะครับว่าคนที่มาคุยก็คือตัวแทนจากของเวสต์แฮมเนี่ยนั่นหมายความว่า โอกาสระหว่างอโมริมกับลิเวอร์พูลยังไม่ได้ปิดตายนะครับ ยังไม่ได้ปิดตาย เพียงแต่ว่า มันอาจจะลดระดับลง แตกต่างจากช่วง ก่อนหน้านี้ก่อนที่พออลอนโซประกาศว่าจะอยู่เลเวอร์ต่ออโมริมนี่พุ่งมาแบบโอ้โห ผมจำได้ว่าเคยมีช่วงหนึ่งอัตราต่อรองของบริษัทรับพนันถูกกฎหมายที่อังกฤษเนี่ย อัตราอยู่ที่หนึ่งต่อสี่ คือ คุณลงทุนสี่บาท ได้คืนแค่บาทเดียว มันหมายว่าโอกาสมันเป็นจริงเยอะมากลงทุนเยอะและได้ได้กำไรกลับมาน้อยนะครับ มันถึงขั้นนั้นเลยครับนั่นหมายความว่ามันอาจจะเป็นการจับกระแสมาเรื่อยๆ แล้วพอมาถึงตรงจุดเนี้ย แม้ว่าการพูดคุยของอโมริมกับใครสักคนหนึ่งที่กรุงลอนดอน ถูกมองว่าอาจจะเป็นเวสต์แฮมหรืออาจจะมีพวกลิเวอร์พูลอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถูกว่าเฮ้ยการพูดคุยมันมันยังไม่ได้สะเด็ดน้ำเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น ยังไม่สามารถปิดตายได้ แต่ถ้ามอง ในแง่ของความน่าเชื่อถือของออสตินนะครับอันนี้ก็อีกเคสหนึ่งนะ เจมี่คาราเกอร์ครับเจมี่คาราเกอร์ทวีตประมาณว่า หลายๆครั้งที่เราติดตามข่าวสารมา เดวิดออสตินเคย เคยรายงานผิดบ้างไหมหรือมีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากครับที่ออสตินจะรายงานผิดคาราเกอร์ที่ฟันธงเลยนะบอกว่าแบบนี้สงสัยไปที่เดแซบี้แน่ๆเพราะเดแซบี้ก็เกาะกลุ่มครับอยู่ใน list แบบ top โฟร์ top ไฟว์ ตั้งแต่ชุดแรกนะเอาแบบตั้งแต่ชุดแรกอ่ะพวกอลอนโซอโมริม นาเกิลสมันนะฮะเป๊ปไลเดอร์ แล้วก็มีเดแซบี้เนี่ยแหละครับที่เกาะกลุ่มอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่ค่อยได้ถูกพูดถึงเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้รับการ ไปจี้หรือมองว่าโอกาสจะเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลนั้นเป็นไปได้ มากกว่าคนอื่นๆแต่พอทุกคนมันเริ่ม มันเริ่มมี จุดเปิดเผยแล้วกันอ่ะอย่างนาเกิลสมันต่อสัญญากับทีมชาติเยอรมนีเรียบร้อยอลอนโซประกาศอยู่ต่อกับเลเวอร์เซนเรียบร้อยอโมริมก็มีกระแสว่าเฮ้ยมีทีมอื่นสนใจโดยเฉพาะเวสต์แฮม เป๊ปไลเดอร์ก็ยืนยันนะครับว่ายังไงก็ออกตามเยอร์เก้นคล็อป เป็นโปรเจกต์ที่ทำร่วมกันมา ต่อให้ทุกคนจะคาดหวังว่า ถ้าจะหาใครสักคนที่สานต่อได้ก็มือขวาของคล็อปนั่นไงที่อยู่ด้วยกันมาโดยตลอดหลายปีเนี่ย ซึ่งเป๊ปไลเดอร์ก็ ทำงานอย่างยอดเยี่ยมนะครับทุกวันนี้การออกแบบการซ้อมหรือเพิ่มเติมในเรื่องของเทคนิคต่างๆเนี่ย เป๊ปไรเดอร์มีมีอิทธิพลอย่างมากในทีมลิเวอร์พูลแต่สุดท้ายแล้วเริ่มโปรเจกต์ด้วยกันก็ต้องจบด้วยกัน ส่วนที่เหลือเป๊ปจะไปเติบโตที่สโมสรไหนก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วอนาคตค่อยวกกลับมาที่ลิเวอร์พูลไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนั่นคือเรื่องของอนาคตผมก็เลยจะบอกว่าเนี่ยห้าชื่อแรกที่ตกเป็นข่าว เอาแบบสัก สองสาม เดือนที่แล้วนะหลังจากที่คล็อปประกาศลาออกนี่คือห้าชื่อแรกครับ แล้วทุกคนเริ่มเริ่มมีกระแสของตัวเองแล้วอย่างที่บอกกัน เหลือเดแซบี้นี่แหละครับ ที่ยังไม่ได้แบบ ถูกพูดถึงมากนักในวงกว้างหรือ ปฏิเสธหรือยืนยันอะไรต่างๆคือดูนิ่งมาก ต่างคนต่างทำงานไป มันอาจจะเป็นเพราะว่าสมาธิของเขายังอยู่กับไบรตันอยู่ในการทำงาน ซึ่ง คาราเกอร์ถึงขั้นแบบถ้าแบบนี้เป็นเดแซบี้แน่ๆแล้วก็จับชื่อของริชาร์ดฮิวส์ขึ้นมาครับ ริชาร์ดฮิวส์คือผู้อำนวยการคนใหม่ของลิเวอร์พูลที่ ได้รับแต่งตั้งแล้วก็เตรียมทำงานในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยจะ ทำงานอยู่ภายใต้ under ของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดโดยตรงนะครับเอ็ดเวิร์ดคือ ซี อี โอ of Football ของ Fenway Sport Group นะครับซึ่งลิเวอร์พูลนั้นเป็น part หนึ่งของ Fenway Sport Group คราบอกว่าริชาร์ดฮิวส์เนี่ยเคยสนใจเดแซบี้ที่จะอยากให้มาคุมบอร์นมัธแต่สุดท้าย มันไม่ได้ครับ ไปลงเอยที่ไบรตันก่อนและผลงานของเดซาบี้ก็ผมว่าโอเคครับอาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่ามีเกียรติยศเป็นชิ้นเป็นอันนะครับแต่ถ้ามองมองจาก สถานการณ์ที่เขาเจอ ผมว่าไบรตันเป็นหนึ่งในทีมที่มีการเปลี่ยนแปลง ในทุกๆปีสูงมากๆครับ ตัวหลัก ตัวฮอตตัวท็อปตัวฮิตเนี่ยโดนซื้อโดนขายย้าย ออกไปเรื่อยๆเอาแค่ซีซั่นนี้นะครับ คุณสร้างทีมมาแล้วคุณมี มิดฟิลด์ที่โดดเด่นมากๆกาเซโดกับแม็กอลิสเตอร์ จู่ๆย้ายทั้งสองคน มันคือเหมือน แกนกลางสำคัญของทีมอะ ที่หายไป สองฟันเฟืองสำคัญมากๆแล้วเดซบี้เจอแบบนี้นะครับ ต้องแก้ปัญหาในทุกปีแล้วเมื่อบทสรุปมันออกมาไบรตันก็ยังเกาะอยู่แบบโอเคมันอาจจะไม่ถึงขั้นว่าโอ้โหไปฟุตบอลยุโรปทุกปีขนาดนั้นแต่ก็เกาะอยู่ในครึ่งบนของตาราง ความหมายของผมก็คือ โค้ชที่ต้องเจอปัญหา แบบนี้ในการสร้างทีมใหม่ทุกๆปีแล้วยังสามารถทำให้ทีมทีมนั้นรักษามาตรฐานของตัวเองไว้ได้มันน่าสนใจครับ นั่นหมายว่าคุณ คุณรับมือกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นได้แล้วแก้ไขได้แล้วยืนหยัดรักษาผลงานของตัวเองได้ด้วยส่วนที่เหลือเนี่ย มันก็คงมีคำถามมากมายแหละครับประสบการณ์กับทีมใหญ่เป็นยังไงความกดดันการรับมือจากสื่อจากแฟนบอลจากบอร์ดบริหารจะโดนบีบคั้นขนาดไหนแชมป์เกียรติยศก็น้อยเกินไปหรือเปล่าบารมีล่ะเป็นแบบไหน มีคำถามหมดเลยครับ แต่สุดท้ายเนี่ยผมกำลังจะบอกว่า เดซาบี้ ถ้าวัดจากห้า ห้า list แรกเนี่ย เดซาบี้ดูดูนิ่งที่สุด ไม่ค่อยกระโตกกระตาก กับข่าวสารเท่าไหร่หมายถึงว่าไม่ค่อยมีคนเล่นข่าวระหว่างตัวเขากับลิเวอร์พูลเท่าไหร่เอาแค่ ปักหมุดไว้ตรงนี้ครับ เพราะใน list คนอื่นๆหลังจากที่กระแสของอาโมริมมันเริ่มลดระดับลงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าตัดชื่อของรูเบนอาโมริมทิ้งนะครับ โอกาสมันเริ่มลดระดับลงเฉยๆเพราะกระแสมันเป็นแบบนั้นแต่ list ที่เหลือเนี่ยโอ้โหมาอีกเป็นพวนครับ อาเน่สล็อตโทมัสทูเคิล โทมัสแฟรงค์ เจียโก้มอตตา ใครอีกล่ะเต็มไปหมดเลยแม้กระทั่งโชเซ่มูรินโญ่ ล่าสุดไปโผล่อยู่ที่สนามฟูลแลมใช่ไหมฮะคาเวนคอตเทจซึ่งลิเวอร์พูลลงสนามแล้วก็ชนะฟูลแลมไป สามหนึ่ง ก็โอ้ จ่ามูมาทำไมครับอะไรต่างๆนานา แต่ก็อย่าลืมครับมูรินโญ่แกก็ยังว่างงานอยู่ที่ลอนดอนแกก็มีบ้านอยู่ แล้วก็ล่าสุดเพิ่งมีบทสัมภาษณ์ออกทางถ้าไม่เทเลกราฟก็เดอะการ์เดียนนะครับ อาจจะเป็นไปได้ที่แวะมาลอนดอน มาทำงานมาให้สัมภาษณ์ แล้วก็มีการพูดถึงว่าครั้งหนึ่งลูกชายของมูรินโญ่เนี่ยเคยเป็นนักเตะฝึกหัดอยู่ในชุดอะคาเดมี่ของฟูลแลมด้วยบางทีความสัมพันธ์อาจจะ อาจจะแน่นแฟ้นนะครับก็เสร็จงานแล้วก็ ใกล้บ้านมั้งอ่ะขอเข้ามาดูหน่อยอะไรต่างๆนานา อาจจะเป็นในแง่มุมนั้นหรือจริงๆแล้วอาจจะมี something อะไรบางอย่างก็ได้ก็ได้นะครับ คือ มัน list มันยังกว้างมากๆแต่ผมแบ่งเป็น ประเด็นใหญ่ๆเนี่ย แบบนี้แล้วกันครับ หนึ่ง บรรดาตัวเต็งชุดแรกเนี่ย เริ่ม แสดงสถานะของตัวเองอย่างชัดเจนละ ชาบีอลอนโซอยู่ต่อ อโมริมก็มีตัวเลือกหลากหลายแต่ถามว่าโอกาสย้ายหลังจากจบซีซั่นนี้ ถามผมผมว่าย้ายแน่ครับแต่จะเป็นลิเวอร์พูลหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ นะฮะเพราะว่าในลีกของโปรตุเกสเนี่ยประสบความสำเร็จหมดแล้ว มันช่วงของการแบบ ต้องก้าวที่มันใหญ่ขึ้นละนะฮะ ยูเลียน เนเกิลส์มันต่อสัญญากับทีมชาติเยอรมนีเรียบร้อยเป๊ปไลเดอร์ ก็ยืนยันว่าจะออกตามเยอร์เกนคล็อปแน่นอน ไปสร้างเส้นทางของตัวเองก่อน เหลือเดซบี้เนี่ยแหละครับที่กำลังทำงานกับไบรตัน แล้วก็เหมือน มีได้ยินมาว่าทางไบรตันก็ ตกเป็นข่าวนะใช้ว่าตกเป็นข่าวแล้วกันครับ มองไปถึงว่าถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ย แวงซองกอมบานีน่าสนใจกุนซือของเบิร์นลี่ มองไว้ว่าอาจจะเป็นตัวแทนตัวแทนได้ถ้าหากเดซบี้ย้ายออกจากทีมนะครับ ส่วนกลุ่มใหม่เนี่ยเต็มไม่หมดเลยครับ และผมก็ ยอมรับว่าโอ้โหบางคนเนี่ย อย่างสล็อตเนี้ยที่อยู่ๆโผล่ขึ้นมาอยู่เต็งสองเต็งสามเนี่ยนะฮะ ของเฟนูด ก็ต้องยอมรับกันตามตรงว่า ยังไม่ได้ติดตามอะไรขนาดนั้นและยังไม่รู้ว่าอาร์เนสล็อตนั้น ความชัดเจนโดดเด่นหรือเก่งขนาดไหน ที่เหลือก็ตาม list ที่เราเห็นนั่นแหละครับ มันดูมันดู ยุ่งเหยิงมากๆมันดูหลากหลายมากๆแต่มันก็บ่งบอกแล้วครับว่า ความสำคัญ สำหรับ ตำแหน่งนี้นะฮะของลิเวอร์พูลเนี่ยมัน มันต้องละเมียดละไมมันต้องแบบ ค่อยๆเคาะค่อยๆตัดสินใจอย่างละเอียดนะฮะ ซึ่งถ้าในมุมของคนไกลนะครับ ผมว่าสิ่งหนึ่งที่เราสามารถ ไว้วางใจได้ ก็คือคนที่อยู่บน head ซี อี โอ ของฟุตบอลอย่างไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเนี่ยรู้จักโครงสร้างภายในตื้นลึกหนาบางของลิเวอร์พูลเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ด จะทำงานอย่างดีที่สุดครับ เพื่อขับเคลื่อนสโมสรแห่งนี้เดินไปข้างหน้า แล้วก็มีริชาร์ดฮิวส์เนี่ย คอยเดินเครื่องไล่ล่ากันไป ส่วนหวยจะไปออกที่ใครเนี่ย <sighs> เลือกยาก แต่ถ้าถามผมเนี่ยณตอนนี้นะณวินาทีนี้นะ อยากให้จับตาสถานการณ์ของ เดซบี้เอาไว้แล้วกัน เพราะมันดูนิ่งๆมากดูนิ่งๆเหลือเกิน เอ่อไม่ค่อยมีคนเล่นกระแสข่าวเท่าไหร่ ไปจับจ้องที่รายชื่อคนอื่นๆแต่จะเป็นใครนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย งานใหญ่รออยู่งานยากรออยู่ ที่สำคัญก็คือแฟนบอลก็ต้องก็ต้อง รับมือกับสถานการณ์ของมันให้ได้ว่า พอเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย มันจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ มันจะต้องเจออุปสรรคเยอะขึ้นแน่ๆไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเพราะสิ่งที่ยังครอบทำไว้เนี่ยมัน มาตรฐานสูงเหลือเกิน แต่ถ้าว่าด้วยขุมกำลังที่คล็อปมองว่านี่คือทีมที่ ที่ดีแล้วในการเติบโตเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ เจอคนที่ถูกต้องเจอคนที่เหมาะสม มันจะทำให้ทีมนั้นเดินไปข้างหน้าได้ครับ รอลุ้นต่อไปแล้วกันครับรอแล้วรอดู <laughs> ว่ามันจะออกมาในทิศทางไหนหรือจะเป็นใครนะครับ เอามาอัปเดตแล้วกันครับจับกระแสกันไปเพราะเห็นมีคนพูดถึงเรื่องนี้เยอะนะครับคิดเห็นไงบ้างนะครับกับเรื่องนี้สเปคที่ คุณอยากได้กุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลที่คุณอยากได้เป็นใครเพราะอะไร ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวตามกดหัวใจให้ทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมสำหรับ ช่องของผมนะครับ YakDD ชาวดอยทุกคนนะครับขอบคุณมากวันนั้นมีคนเรียกว่าอ่าอะไรนะช่องอื่นเขามีชาวช่องมีอ่ามีมีชื่อ เอฟ ซี อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ มีคนคอมเมนต์บอกว่าโอ้ชาวดอยของพี่ยอดเยี่ยมผมก็งงชาวดอยคืออะไรเอาหมายถึงว่า ทุกคนที่ที่ดูในช่องนี้นะในในในช่องของผมเนี่ยนะครับเออ มีทัศนคติที่ดีมีคอมเมนต์ที่ดีอะไรประมาณนั้นเราก็พยายามสร้าง community ของเราให้มันให้มันเป็นแบบนี้เนาะเออมันอาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ไปเรียบเรียบเรื่อยๆนะครับแต่ว่า มั่นคงนะฮะ ถ้าคุณจะเรียกว่าชาวดอยก็ชาวดอยครับ ขอบคุณชาวดอยมากๆนะครับเออตามกดถูกใจทุกเม้นต์เหมือนเดิมนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ